สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเราช่องมิกกี้แอน
แคตตี้ เย้
เย้ ครับ สวัสดีครับมิกกี้นะครับ
สวัสดีค่ะ แคตตี้ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ตอนนี้เราอยู่
Enough for Life นะคะ บี เคเค
เคเค นะเราโทษลองไป search ได้นะครับเดี๋ยวไอ
ที่แบริ่งนะคะ
จี แปะไว้ให้นะครับ
คือตอนนี้ประเด็นคือร้านเขาจะปิดแล้ว
อืม
คือเรามาเย็นมาก
ใช่ เพราะว่าพอดีว่าเรามามาถึงก็เย็นแล้วนะครับ
ใช่
อืม
แต่จริงๆตอนแรกกะว่าจะมาถ่ายรีวิวร้านเพราะร้านอ่ะมันอยู่ใกล้ที่ทำงานเราสองคน แล้วคือร้านน่ารักมากขอขอเสริมหน่อย
นะ อืม
วันนี้ในใจแอบอยากมารีวิว นี่จ้า
อันนี้ไม่ใช่ follow us นะ ไม่ใช่แบบว่าเรามาดูร้านนะครับ
นี่จ้า
อะไรอะแคตตี้นะไม่รู้
มาการองซูรี
แคตตี้ไม่บอกก่อนเลยครับว่าจะซื้อมาการองของน้องวินเมธาวิน
ซื้อมา คือแบบ
ใช่ไหมอืม
ใช่ คือโชคดีว่ากดทันพอดีก็เลยแบบ อ่ะ นั้นขอมาแบบ รีวิวหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่า
ได้ก็กดทันนะ เพราะว่าต้องใช้คำว่ากดทันด้วยนะ
เออกดทันคือแบบ
เพราะว่าทุกคนแย่งกันซื้อมาก แล้วก็โซเอาไวมากนะครับอืม
ใช่ โซเอาไวมากคือเข้ามาอีกทีคือเอาเว็บปิดแล้ว ด้วยความที่เราสองคนเป็นติ่งน้องไบร์ทน้องวินจะพลาดไม่ได้เลย
ใช่ใช่ พลาดไม่ได้นะครับอ่ะ
อ่ะ
ไหนไว้สั่งมาเปิดกล่องมาหน่อย อ่ะ เปิดกล่องก่อน
เปิดกล่องแพ็กเกจดีมาก น่ารักสวยหรูลูกคุณหนูสุดๆ
ดูคุณหนูมากนะครับ
อ่า เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ ทุกคนดู อ่าเป็นสีชมพูหวานๆแพ็กเกจ packaging ดีมาก
อ่าอันนี้อันนี้แพ็กเกจ packaging มัน
ออกมาปุ๊บก็จะมีมาการองทั้งหมด หก ชิ้นจ้า
หกรส ใช่ไหมหกรส
เดี๋ยวตัดภาพให้ดูใช่หกรส อ่ะ เรามาเริ่มกันเดี๋ยว
นี่ อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ นี่
นี่ มีแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย เดี๋ยวก่อนขอขั้นนิดนึง ในร้าน Enough นะคะ เราสั่งอันนี้จ้า สตรอเบอรี่
ครีมลาเต้
สตรอเบอรี่ครีมลาเต้ว่าจะเอามากินกับมาการองคิดว่ามันน่าจะเข้ากันสุดๆไปเลย
ใช่ มันดูมันแล้วร้านทำออกมาได้น่ากินมากนะครับ
ร้านทำออกมาน่ารักมาก
นอกจากร้านจะน่ารักแล้วเนี่ยคือ
ทุกคน
คือเนี่ยยังยังดูน่ากินอีกอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองซูมซูมมาดู
ใช่ อ่ะเรามาชิมรสแรกกันเลยนะคะ Merry Merlot อันนี้จ้า
แคทตี้จะชิมไม่ครบหกรสเลยเหรออ้วนเลยนะ
ชิมคนละครึ่งไง
อ่ะโอเคอ่ะกินไปก่อน
คนละครึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ลองพูดก่อนให้ลองพูดก่อนเลยอ่ะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
อืม อร่อย
จริงเหรอ
อืมอร่อยมากมันเป็น
คือให้กินต่อเลยเหรอ
ไม่รู้จะพูดรสชาติยังไง มันเป็นคือแบบเหมือนโยเกิร์ตป่าวะ โยเกิร์ตนิดนึง
เขาบอกว่าเป็น
เบอร์รี่
signature cream cream cheese ด้วยเออมีครีมชีสด้วย
ใช่ อ่ะครีมชีสครีมชีส อร่อยมาก มันเป็นแบบไม่หวานมาก เพราะปกติไม่ได้ชอบกินของหวานมาก แต่ว่าอร่อยมาก นุ่ม แล้วก็เนื้อมาการองคือนุ่มมาก
โกหกไม่ชอบกินของหวาน
อ่ะชิม ให้มิกชิมแล้วให้มิกพูด
อ่าอ่า
ขอลองกินคู่กับสตรอเบอรี่อันนี้ เห็นปะ
อืมอร่อย อร่อยมากครับ
อ่ะมารสชาติที่สอง
อ่ะครับรสรสชาติที่สองนะที่อยากให้เห็นให้ดูก็คือรส sugar toast
อันเนี้ยอยากกินมากเพราะมันมี
อืม
pretzel คือเป็นคนชอบกิน pretzel นี่ คือมันต้องรีวิวยังไงเหรอ เป็น beauty blogger เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ทุกคน
อ่าอย่างนี้ทุกคน
น่ารักมาก อ่ะจะกินแล้วนะ
คือเขาบอกว่าเป็น caramel buttercream นะครับเป็นครีมเนยครีม with กับ caramel sauce อืม
อืม
ปิด <laughs> อ้าปากใหญ่มาก
อันนี้จะมีความเค็มๆของเหมือน salty caramel อยู่ปะ
อืม
ใช่ไหม
มีคาราเมลอยู่อ่ะเขาบอกมีคาราเมลซอส
อร่อยอันนี้ก็อร่อย อืม อันนี้สำหรับคนไม่ชอบหวานต้องชอบ อร่อยมาก
อืม
เพราะมันมีความเค็มของตรงเนี้ยของ pretzel อ่ะช่วย
มาต่อรสที่สามนะครับมีเพื่อนเห็นไหม อ่ะให้ดูกล้องโอ้ยมันไม่โฟกัสอะแคตตี้อ่ะเห็นแล้วนะครับครับรสนี้นะสีชมพูเลยนะน่ารักมากนะข้างนอกสีชมพูแล้วข้างในดูเป็นแบบ
ตกแต่งน่ารักมากคือผู้ดีมาก
เออดูแฟนตาซีมากเออคือลูกคุณหนูมากอ่ะอ่ะ
คือลูกหนูจริงๆแล้วคือรสชาติอร่อย อร่อยมากไม่ได้อวยนะ
อร่อยอร่อยจริงอันนี้อันอันนี้ไม่ได้แบบว่าเออเราติ่งเราอวยนะแต่อร่อยจริงนะครับ
เอออ่ะมึงชิมอันนี้
รสนี้เขาบอกอย่าเพิ่งหนีบอกก่อนรสนี้เขาเรียกว่า breakfast นะครับอาหารเช้าบอก vanilla buttercream with fruity cereal อ่า
อ่า มีสตอรี่
อุ้ยวานิลาวานิลาน่ากินนะใช่ไหม
อีมีชอบกินวานิลา
เออใช่ อืม อืม
เป็นไง เป็นไง รสชาติอธิบาย อธิบาย
มันเหมือนมันเหมือนอยู่มันเหมือน breakfast จริงๆจริงอยากให้แคตตี้ลองชิมอ่ะเดี๋ยวหั่นให้
จริงเหรอ ไหนลองอธิบายรส
คือเหมือนว่าเราตื่นนอนมาเรากินซีเรียลตอนเช้าเฮ้ยไม่ได้เวอร์
จริงปะเนี่ย
ไม่เพราะว่าไอ้ตรง fruity มันเหมือนเหมือนซีเรียลสักรสหนึ่งอ่ะตอนเด็กๆแคตตี้ลองกินอ่ะ คือน่าเกลียดนิดนึงนะครับขอโทษทีนะครับแต่ว่าเราอยากแบ่งกันกินอืมเรากินกันจริงๆไง
เรากินกันจริงๆอ่ะ
เข้าใจไหมเห็นไหม
อืม เหมือน
เหมือนมากเหมือน
เหมือนคือแบบโยเกิร์ตเหรอวะ
มึงโยเกิร์ตทุกอันเลยแคตตี้ แคตตี้กินแล้วโยเกิร์ตหมด
อืม อันนี้มีความซีเรียล
เป็นวานิลาวานิลา buttercream แล้วเสร็จแล้วมันก็ไอเม็ดเม็ดอะครับเนี่ยเม็ดเม็ดที่สีสีอะมันจะเป็นเหมือน
วานิลา
fruity แบบซีเรียลซีเรียลตอนเช้าอะอาหารเช้าอะอืม
เอออร่อยอร่อยมาก เฮ้ย อันนี้อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอันนี้ผมให้อืม
เหมือนคอน อันนี้ดีมากจ้าอันนี้
อันต่อต่อมานะครับอันที่สี่
ถือไงอ่ะ น่าเกลียดนิดนึงขอโทษด้วย
โค โคโค่
Cocoa Treasure
เออ Cocoa Treasure
โกโก้ อันนี้ชอบกินโกโก้อยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมาดูว่า
ให้แคตตี้เลย
คือชอบกินโกโก้ที่แบบมีความเข้มข้น เดี๋ยวมาดูว่าอันเนี้ยเป็นยังไง อืม มีความโกโก้มากคือเข้มข้นมาก ไม่หวานนะทุกคนไม่หวานเนี่ยไม่หวานมาก
Eating Souri
อืม แต่คนที่แบบ อร่อยอะแต่ว่า
แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบกินโกโก้ชอบ
อ่ะถ้าคนไม่ชอบกินโกโก้กินได้ แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันมันเข้มไปนิดนึงอืม
อืม
แต่ว่าโดยรวมอร่อยอร่อยใช่
มันมันขมๆใช่ไหมอ่ะต่อไปนะครับทุกคนทุกคนต่อไปอันที่ห้าแล้ว ชื่อว่า Twilight นะ
ว้าว ชื่อนี่
Twilight ชื่อดีนะครับ
จะให้มิก
Oreo cream cheese with and Oreo biscuit อ่า
อันเนี้ยน่ารักมาก คือเห็นเล็งตั้งแต่ตอนเปิดกล่อง แล้วว่ามันมีมันมีแบบ
Oreo cream cheese
เห็นตั้งแต่ที่มันอยู่ในรูปแล้วอะ
แล้วก็มี Oreo biscuit ข้างบน
ลองชิมซิเป็นยังไง
ชิมหน่อย
คือโอริโอทุกคนน่าจะต้องชอบอะ
อืม
เป็นไง
อืม รสชาติเหมือนตอนเด็กๆอ่ะรู้สึกเวลากินกินแล้วมันเหมือนเรากินอะไรในขนมตอนเด็กแล้วมันคือโอริโอ
อ๋อ อ๋อ ดีใช่ไหม
อืมดีอร่อยอันนี้ก็อร่อย นะครับ อร่อยมาก
หวานไหม
ไม่หวาน อันอื่นหวานกว่า
อืม
อะแคตตี้ลองชิม
แสดงถ้าคนไม่ชอบหวานอ่ะจะกินอันนี้ได้เหรอไหนชิมสิ
อะให้แคตตี้ลองชิมอ้าม เป็นไง
อืม วิวโอริโอ
โอริโอเลยเหมือนที่โอริโอดีดีครับอร่อย
แต่ดี เนื้อนุ่มมาก
กินกับอะไรนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครีมลาเต้นะครับ
ของร้านนี้อร่อยมาก อามาทุกคน
ทุกคนรสสุดท้ายแล้วนะครับมีหกรสเอง
รสสุดท้ายรสนี้น่ารักมาก มีความแบบเจ้าหญิงอะรู้สึกว่าแบบความโอ๊ยมันไม่เห็น ยังไงดีล่ะ โอ๊ยไม่เห็นไม่เห็นอ่านี่นี่นี่น่ารักมาก
อ่า
อันนี้ชื่อรสว่าอะไรไหนพูดสิฉันจะกินแล้วนะฉันอยากกินมากอันนี้
ชื่อว่า Lemon Drop Drop นะครับ Lemon Cream Cheese with Lemon Sauce เปรี้ยวเหรอ
เหมือนเลมอนทอดดีอ่ะ
เหมือนทาร์ตเหรอ
อร่อยมาก มันมีความแบบเป็นเลมอนอ่ะคุณ
คือส่วนใหญ่เขาใส่ครีมชีส buttercream นั้นเลยเนาะข้างใน
อืม อืมไม่ไม่เห็นอร่อยมากคือชอบมาก มีความเปรี้ยว
อืม
กินกับน้ำนมสตรอเบอรี่อันเนี้ยน่าจะดี
อ่ะแคตตี้แบ่งให้กินอีกนะครับ อืมเปรี้ยวมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก น่าดีอ่ะคือแบบเหมือนแบบกินอันสุดท้ายเพื่อมาตัดเลี่ยนอีอันก่อนหน้าเลยอ่ะ
อืม คือกิน อืม ทั้งหมดเลย อืมอร่อยอร่อย
อร่อยมาก ชอบอ่ะโดยรวมวันนี้ไม่ได้อวยแต่อย่างใด
อืม
ถึงแม้ว่าอยู่ดีมิกกี้ก็ไปเป็นนอนเมนน้องวินแล้ว
ใช่ตอนนี้เป็นเป็นน้องวินแล้วนะครับ
เป็นเมนน้องวินไปแล้วก็คือชอบมาก
อืม
ก็คือพูดเลยนะคะว่าถ้ามีล็อตหน้าก็สั่งอีกแน่นอนเพราะว่าอร่อยมาก Souri ยังไงวันนี้คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นเรื่องอะไรอะประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจ แต่จริงๆทุกคนคิดแต่จริงๆส่วน
แล้วเขาจะเปิดล็อตใหม่ไหม คิดว่าอืม
อยากให้เขาเปิดล็อตใหม่ คิดว่าน่าจะแบบเร็วๆนี้แหละ
ครับ
อืม คิดว่า
ราคาเท่าไหร่เนี่ยคนหนึ่งกล่องเนี่ยอืม
อ่าราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันจะยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ
นะครับ
จะมีค่าจัดส่งเนี่ยภายในกรุงเทพ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
บาท
ครับ
ส่วนค่าจัดส่งต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาจะส่งเป็นแบบไอ้นี่นะ
อ่า
ขนส่งเย็นอะเออแบบเหมือนว่าพอที่เขาจะมาส่งเนี่ยเขาจะโทรมาหาเราก่อนว่าแบบโอเคค่ะใช่คุณโชติกาค่ะ
อืม อยู่ไหมอ่ะ
พอดีว่าออเดอร์ confirm อันนี้นะคะ แล้วก็จะ
อืม
เออของจะถึงเราวันไหน อ่ะแล้วขนส่งก็จะมาถึงเช้ามากเมื่อเช้ามาถึงตอนสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
ก็ถึงแล้วก็เอามาแช่เย็นแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ Souri
ซูรี
เลิศมากก็คือไม่ว่าเมนจะขายอะไร เรากำลังเปย์ใครอยู่มึงรู้ไหม ทุกคนเรารู้ไหมว่าเรากำลังเปย์ใครอยู่
แคตตี้เปย์ก็แคตตี้เปย์หนักมากนะครับ
แต่เราก็พร้อมที่จะเปย์เชื่อว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นค่ะสำหรับใครครั้งหน้าล็อตหน้าขอให้ทัน แล้วก็จะได้มากินแล้วก็มาแชร์กัน
ได้ครับก็ถ้ามีอะไรนะครับแล้วก็อยากจะติชมยังไงก็คอมเมนต์กันได้ข้างล่างเลยนะครับครับก็วันนี้
คอมเมนต์ได้ค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวฝากร้านนี้ด้วยนะคะ Enough for Life วันนี้ไปแล้วค่ะ
เอ่ อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน